วิชัยโยนตัทอวิริยปิยติปัสสิบหุนสวนเตโยเตโยสามภะทศนอมุนินอสามมะทังเปาเริยงกต้อสังวรตอนท่อภิพญญาญาณิมทิยาเอโยเตโยนสานจวันชิยนสวันทิเตโยหวน จ้าก็สะปวงขิโรอนิยตุนคิตยอทิสวันวันชังคิยสันติยนทินาวรุคามวนจริสุตวันคณิยองเอยงเตยนสันจวนตุสัมภะทวอยปมาราชาพิเคอรันยอนาพิพยนนาตนเีาวะพนาเปตวันสอนทารังสัมมัิตะวัน เอียเยนสวรจ้วันเชโยนสวรรค์ที่เที่ยหวนตสวรรค์ทวันตินานนำเปมาเฮยสินองมังทวันนุปันทิธามตองเอยงเตยนสวรรค์จวันเชโยนสวรรค์ที่เที่ยวบุญผู้สนี้แผ่ไปให้ภัยสานคู่บัชาจรทั้งลูกหลานญาติมียนสนิทัน การทั้งลอยคนกองชนทั้งเจ้ากรรมนายเวลาเทวันพนนี้เทวันสว์ทั้งเราไว้ที่เป็นเพื่อนทวน้วยกันทั้งหมดทั้งิ้นราหุนทวนจงเป็นสุขเป็นส่งเทวัน <c oughs> ห้าม้ยาประชาโหนทวนสทงเป็นทรงเธอเวนอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยเวงจงเป็นสรงเป็นทรงเธอวนความทุกข์กายทุกใจเลยเวงปริหารันทวนจงมีความทรงกายทรงเธอเวนตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเธอเวน <c oughs> สัมพุธานพระวาววัน ตองพระขวานตองอภิวาทโยตัามมังนัมสาวามิโยสาวกสงังโฆวงตองนโมวังสภะสวรเทวเนิโยสุปาติชิตวัง ตุมหโพวันเิงพงโพธารวันปวังสัการวังยาสาวาจาสวะััรดาสวะเชียววะวันตทาวะขาตโยสัญนโยอาสัจเนโยขมันโยจามปิสวัมปะทาวัง ธรรมธาเมโยภันเตโยไมโยวะกตะวังมิมนโนอนุโมทิตตภวังสาวะมินโน,ว,น,นวังไมฮว,วังเทวตาภวังสาวังสาวังอนุโมวาเทวัง